ครับนี่เป็นงานบวชเณรประจำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับ ที่วัดลื้อหรือวัดศรีดอนชัยครับ
เมตตาเมตตา
ตำบลศรีดอนชัย อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับ ก็เมื่อกี้ก็อาบน้ำ
กรุณา
เมื่อวานนี้มีการโกนผม
เอาเร็วเข้ามาเข้าแถวเร็ว
ตอนนี้น่าจะเริ่มที่จะเข้าโบสถ์และเป็นวิธีบวชนะครับ ชมวิดีโอกันนะครับ
ด่วนด่วนด่วนผู้ปกครองขยับออกก่อนเนอะ อ่าเสร็จหรือยังทั้งหมดจัดแถว ไหนแถวอยู่ไหนเร็วแถวอยู่ไหน กรุณา กรุณานี่นะครับ มุทิตานี่อะไร มุทิตานี่อ่ะ สตินี่อะไรกลุ่มอะไร โอเบขาหัวหน้าหายไปไหนโอเบขา อ่าหัวหน้าเข้ามา นี่หัวหน้าใช่ไหม เออ ไหนหัวหน้า
ลองเข้าไปใกล้ๆนิดนึงครับจะได้ ดูบรรยากาศตอนนี้เขาก็
เอาจัดแถวเร็ว
ถ่ายรูปกับ บุตรหลานอยู่นะครับผมจะออกไปทางซ้าย
เอาจัดแถวจัดแถว จัดแถวหน่อยจัดแถวหน่อยเร็ว เอาจัดแถวหน่อยหนึ่งสองสาม
ประมาณสักหนึ่งร้อย
ห้า เจ็ดแปด ขอมาหน้าเลยนะครับ เอาเอาเอาคนไหนคนนอกเอามาเลย เอาข้างหลังยังไม่เป็นแถวเลย โอเคหน้าต่อเลยครับ มาให้เลยมาให้เลย ให้เราวิหาร อ่า เอาพร้อมหรือยัง กล้องพร้อมยังครับกล้องพร้อมยัง
ข้างหน้ามีพระด้วยครับ
กล้องขอไปไหนนี่ หายแล้ว <laughs> อ่ากล้องขอพอเอ้ย ไอ้กี้เปี้ยวไปไหนล่ะ อ่ะกี้กี้มาให้นี่ล่ะโอ้มันไปไหนล่ะ นะครับตอนนี้เราอยู่ในอ่าเพลงก็วิหารครับ เออมาเลยมาเลยกล้องมาเลยไปแล้ว เดี๋ยว ไม่ต้องสวมรองเท้าตอนนี้ถอดรองเท้าให้หมดเลย ถอดรองเท้า ถอดรองเท้าไหม มีอยู่ไหม มีอยู่ไหมสองคนนะ มีมีแล้วคนนั้นสองคนสองคนนี่นี่สองคนนะ
ไผ่แก่ที่สุดนี่ไผ่เกิดแก่ที่สุด เอามานี่นี่ถอยนี่ถอย
อ้าว
เอากล้องต่อมาด้านหน้าเลย
ต้องของนะครับใช้เวลารักษาเวลา
ตอนนี้เป็นบรรยากาศนะครับเดี๋ยวก็ตามประเพณีนะครับก็จะมีการแห่ รอบ โบสถ์สามรอบนะครับแล้วถึงจะ เข้าสู่โบสถ์อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ผมมิสเตอร์รัสเซียนะครับ
ขณะนี้
กำลัง รอเขาแห่มาทางนี้นะครับ
ก็ กำลังทำพิธีแห่นาค
รอบที่หนึ่งนะ วัดนี้คือวัดเขาเรียกว่าเป็นวัดลือนะครับอยู่ที่
แห่นาค ท่าข้ามศรีดอนชัย
หมู่บ้านศรีดอนชัยครับ วัดที่ ชาวลื้อที่นี่ครับ
แห่รอบพระพุทธรูป
เขาเคารพสักการะกันแล้วก็มีการบวชอย่างนี้ทุกปีนะครับมาดูบรรยากาศกันนะกำลังแห่ไปแล้วครับ
พัน สี พระพุทธรูปสมัยกรุงศรีอยุธยา แห่นาครอบองค์พระธาตุใจมิ่งเมืองประดิษฐาน พระพุทธรูป นะครับ มหาวิหารของเรา นะครับขณะนี้ กำลังนำนาครอบวิหาร นะครับ นะครับเราลงรอบสามรอบ นะครับเพื่อให้ นาคของเรา ได้ ตั้งจิตอธิษฐาน นะครับ เข้าสู่บรรพชิต ในภาคฤดูร้อนถือเป็นบุญกุศล อันใหญ่หลวง ที่ เกิดมาเป็นเด็กชาย เกิดมาเป็นลูกผู้ชาย ที่ได้บวช คือพ่อคือแม่ ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้อง นะครับ